สวัสดีครับแฟนๆ wasupol วันนี้จะพา Revo Z Runner Revo Z Runner นะครับ เป็นรุ่นที่สั่งตกแต่ง มาจากโรงงานเลยนะครับ สั่งตกแต่งมาจากโรงงาน มีอะไรบ้างครับ มีล้อแม็กขอบ18นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็ก Lenso ครับ 225 50 R18 ยางครับ ก็จะเป็นยาง Lenso เลยนะครับ ยาง Lenso Lenso ไทยนะครับ ยางเกรดดีเลยครับยางเกรดดีเลยนะครับ แล้วก็ครับ Lenso แล้วก็ชุดข้างครับชุดบันไดข้าง ติดมาให้เลยนะครับจากโรงงานเลยนะครับใช้งานได้ มีสติกเกอร์นะครับอยู่ตรงด้านข้าง Zrunner นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อนะครับยี่ห้อ SC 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 มีล้อแม็กนะครับมีล้อแม็ก แล้วก็บันไดข้าง แล้วก็สติกเกอร์ ท้ายรถ ชุดนี้นะครับชุดนี้ราคานะครับ 42,000 บาทนะ ชุดนี้ราคา 42,000 บาทเพิ่มจากตัวรถนะครับ ถ้าใครชอบ ชุดนี้ครับสั่งแต่งได้ครับ เพราะว่าชุดนี้จะสั่งแต่งจากโรงงานเลย สวยครับสวยครับ Zrunner ก็ประมาณรถกึ่งๆครับ รถกึ่งๆเพราะว่าใส่ล้อแม็กขอบ18ความสูงก็จะสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับตัวบันไดข้างครับ ทำให้รถดู หล่อขึ้น ดูมีมิติขึ้น สวยมากสวยมากครับ ล้อแม็กมีลายสติกเกอร์ของ Lenso ครับสีแดง ครับ สวยๆ ถ้าใครอยากได้ครับชุดนี้ ทักมาได้นะครับทักมาได้ หรือคันนี้นะครับอยากได้คันนี้ทักมาเลย รถคันนี้ว่างครับพร้อมส่งมอบ ไฟหน้าเดิมครับบอดี้เดิมภายในเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยน ถ้า ไปใส่ไฟหน้าเป็น LED ไฟท้าย LED จบเลยนะครับ ยังหล่อเลย แค่นี้ก็ หล่อนะครับใช่ย่อยเลยนะครับ หล่อมากหล่อมาก ชอบตรงลายล้อแม็ก ว่าลายล้อแม็กเนี่ยสวยมากครับ ลายสวยลายสวย ตัวนี้จะเป็นลายสติกเกอร์ของ Lenso เลยนะครับ สติกเกอร์ Zrunner เป็นลาย Zrunner ครับ ใส่ล้อแม็ก Lenso ครับส่วนยางอะไรนะครับ ยางอะไรจะให้มาครับเป็นล้อแม็ก เป็นล้อแม็กนะยางอะไรครับให้มาเป็นล้อแม็กลายเดิมนะครับขอบ17นิ้วนะล้อแม็ก ล้อแม็กให้มา เป็นลายเดิมครับ ยางอะไรเป็นล้อแม็กลายเดิมขอบ17นิ้ว ถ้าในรุ่น4ประตู Z ทั่วไปครับ ก็จะเป็น ล้อกระทะนะครับก็จะเป็นล้อ ส่วนอย่างอื่นนะครับ เดิมๆนะอย่างอื่นเดิมๆไม่มีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมครับ เพราะว่าในรุ่น Z มีล้อแม็ก ขอบ18นิ้วนะครับ ล้อแม็กขอบ18นิ้วแล้วก็ ชุดบันไดข้าง แล้วก็สติกเกอร์ครับ มูลค่า 42,000 บาทนะครับเพิ่มจากราคารถ ถ้าเกิดใครชอบนะครับสนใจนะครับ ทักกันมาได้ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาก่อนเดี๋ยวเจอกัน ในหน้า รุ่นไหน ขอบคุณครับสวัสดีครับ